วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านLandmarkนะคะ จริงๆก็กะว่าคีบแบบว่าเอาสักตัวสองตัวสักพักหนึ่งมันได้ว่ะ มันได้เยอะกว่าที่คาดไว้นั้นเดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปไก่กันดีกว่า คลิปไก่ เนี่ยอันนี้เราก็แลกมาแล้ว200ดูมันดูมัน ได้แล้วหนึ่งตัว ก็เอาใกล้ๆปล่องแล้วก็เล็งกลางๆตัวมันดู เฮ้ย
มีหมูป้ายติดตัวนึง
ชึบ ชึบ นี่เห็นไหมใกล้ๆปอง นี่ในงบ200นะ ตั้งไว้แค่200นะ ดูมันจะได้กี่ตัว เอ้า มา เอ้ย โอ้โห เสียบหัวมาเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้โฟกว่ะ แม่งเสียบหัวมาเลย สอง สาม โอเค ได้3ตัว อันที่คีบเมื่อกี้งบ200นั่นคือได้3ตัวนะ แต่ว่า <laughs> มันมีตรงนี้อีก ตรงนี้คือที่คีบก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะถ่ายคลิปอะค่ะ อะไร ตั้งคิดว่านะมันจะต้องเป็นนอนคว่ำหรือหงายหน้า แล้วให้มันใกล้ปล่องแบบว่าไม่มีตัวอื่นติดมากอะ พอเรางับช่วงกลางตัวมันอะ กดงับจังหวะ2ให้ทันมันก็จะมา ลองตัวนั้นอะ แล้วติดตัวนี้
ไม่
ติดนะ นี่ไง ไอ้โอ้โห พอเหรียญหนึ่ง เอา ไหนได้ทอง มันเพลินมันเพลินมาขอต่อหน่อย เมื่อกี้ตั้งงบอันนี้ไม่ตั้งละไม่กดดัน โอ้โหมาแน่นเลย แปลกกว่าอันนี้มาแน่นเลย มันต้องคีบนาฬิกาโชว์สักตัวแต่เดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้ก่อน ติดจริงๆด้วยนะ นี่แหละ ตัวนี้แหละนาฬิกามันตั้ง งับให้ทันก็พอ นี่ <laughs> แถม
เปลี่ยนตัวน่ะ
เอ้ยมันก็ไม่ยากนะท่าเนี่ย
โดนนะเนี่ยติ้งติ้งติ้ง พอเลย แพนด้าทำพิษ
ไม่ได้อยู่ หายละ ไม่ติดเลย
มันต้องมีคู่
รู้แล้วแต่มันหงายหน้าไม่ได้มันต้องคว่ำหน้า เลยเสียเดี๋ยวอย่างงี้
โอ้ยขี้คุยอีกแล้ว กดไม่ทัน
เรียบร้อย ทัน
เฮ้ย ดีดีดีทำดีแล้ว ผลงานที่เราคีบได้วันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย